หลังจากที่คณะกรรมการและก็บรรดาเซเลบของพวกเขาได้มีการให้คำคิดคำเห็นและก็ปรึกษาหารือกันว่า ผู้ใดเป็นคนที่เดินดีที่สุด และผู้ใดเป็นคนที่เดินอ่อนที่สุดสำหรับตอนนี้ก่อนจะไปฮู้ผลเรามาฟังคำคิดคำเห็นของบรรดาคณะกรรมการ และก็บรรดาเซเลบของพวกเขากันก่อน
เก้าอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว ไอ้โต้ก็ดีใจและก็ภูมิใจในการเห็นการพัฒนาของน้องๆหลายคนเลยแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีบางคนที่ถือว่ายังยังกลับไปคือเก่าก็ยังมีอยู่ บางคนก็ยังมีแบบที่บ่เข้าใจโจทย์อยู่ แต่โดยภาพรวมไอ้โต้คือคือว่าแบบยังดีอยู่
พวกเอื้อยพวกอ้ายเบิงแล้วรู้สึกแบบว่าถึกพวกน้องทุกคนสะกดจิตพวกเอื้อย แบบว่าพวกน้องมีพลังมีความสวยงาม แล้วก็มีการพัฒนาได้ดีหลายเนาะ
เอื้อยเห็นว่าการย่างการเดินแบบของทีมสาม Angel นี่ก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้น
จาก week ที่ผ่านมากับ week นี้ถือว่าอัน week นี้แม่นเดินได้ดีหลาย แต่ยังมีบางคนที่ว่ายังต้องได้ปรับปรุง
คิดว่าเทปต่อไปมันอาจจะดีๆขึ้นเนาะก็เชื่อเชื่อมั่นในสาม Angel นี่แหละเนาะ
เบิ่งภาพรวมแล้วทุกคนมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่นแล้วก็ก็คือบ่ต้องเสียใจถ้าว่ามื้อนี้จะจะบ่ได้เป็นคนที่ถูกเลือก
และตอนนี้เราจะมาฟังผลกันเลยสำหรับคนที่เดินแบบดีที่สุดในมื้อนี้ได้แก่
สำหรับคนที่เดินแบบดีที่สุด ที่พวกเอื้อยได้ตัดสิน นั่นก็คือ น้องตุ๊ก
ขอแสดงความยินดีกับน้องตุ๊กเนอสมว่าทีม Angel Bell ของพวกเขาเป็นคนที่เดินแบบดีที่สุดในมื้อนี้
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยบ่แปลกใจ
รู้สึกผิดหวังเด้ที่ผลออกมาเป็นตุก
บ่แม่นความสามารถน้องเก่งใดออกบ้านถึกโมง
ขอชื่นชมตุกเพราะว่าในการเดินแบบถือว่าเขาเขาเดินได้ดีอยู่แล้ว และก็มีเอ่ออาทิตย์ผ่านๆมาที่เกือบจะชนะ แต่ในมื้อนี้ชนะ เพราะว่ามื้อนี้แบบมาแบบสะกดจิตเลย
Lady เวอร์
กรรมการอาจจะคิดว่าเขาชนะหลายเทื่อแล้วติเบาะเลยให้ทีมเพิ่น
เฮ้ยมันแบบเป๊ะอย่ามั่นอะไรบ่มันบ่เกี่ยวเลยเด้อเป๊ะเด้อบอกเลยว่ามันบ่เกี่ยว
กับแมนอยู่เรามั่นใจแต่เราโตน้อยหนาเราก็บ่ได้อีกเด้
เอ้ยเห็นความงามของตุ๊กในความสง่างาม ในความมั่นใจ ในความมั่นหน้า ในความเลิศทุกอย่างสะกดจิตเอ้ยไก่จนเอ้ยไก่นี่นะ ยอมให้ตุกเลยสำหรับอาทิตย์นี้เก่งหลายเอ้ยไก่ขอชมเชยเด้อ
เห็นบ่สิ่งที่ดูถูกตุกผ่านมาหั่นนะให้กลับมาเบิ่งมื้อนี้เด้อว่าตุกหั่นนะได้ลบคำสบประมาทและคำดูถูกได้
ถ้าบ่ได้ซองเคลียร์บ่ได้สุดเด้สิเป็นจังได
ตุกอย่าดีใจเด้อว่าชนะเขาเพียงแต่มั่นหน้าบ่สู้เพิ่นซื่อ
เป้ผ่านนี้ไปแล้วก็ถือว่าเบิ่งตัวเองเด้อลงเลยเด้อแล้วขอกรุณาขึ้นใหม่เด้อถ้ามีโอกาส
เป็นจังไดเลยดี มักเว้าตลอดว่า เจ้าแม่นางแบบ สงสัยค่าเต๋อแพงเนาะที่คอยสอนน้องๆออกมาบ่ดีเท่าทีมเบลซ้ำบ่ได้ชนะซ้ำ
ในเมื่อมีคนเดินดีแล้ว แน่นอนจะต้องมีคนที่เดินอ่อนที่สุดสำหรับตอนนี้คนที่เดินแบบอ่อนที่สุดได้แก่
แต่ก็ลุ้นๆอยู่เด้หวังว่าคือสิบ่แม่นเฮา
อย่าขึ้นฮอดเข้าใดเดี๋ยวสิบ่มีไผได้เว้าว่านุท่าอย่ามันหน้าหลาย
โอ้ย ยังบ่ได้ล่ำลา ยังบ่ได้เว้าหยังกันเลยเด้
ที่เลือกอยากจะเลือกคนที่บ่เข้าใจโจทย์ เพราะว่าคันคนที่บ่มั่นใจ บางเทื่อเวลาเบิ่งจากไกลบ่ฮู้บ่เห็น แต่คนที่บ่เข้าใจโจทย์ มันเห็น
ถ้าเว้าเรื่องความเป็นจริงแล้วหั้นนะ น่าจะเอาตุกตาออกซ้ำ
เอ่อขอบอกว่าเป็นน้อง น้องปุกกี้
ฮะแม่นหยังเกิดหยังขึ้น แบบยังงงอยู่ว่าไผไผ
ผิดคาดเด้
มิสซันนี่ก็ยังบ่แม่นเฮาออกอยู่ดี
ไอ้ตัวกับบ่เข้าใจเป็นอย่างบ่ค่อยเข้าใจคอนเซ็ปต์มันบ่กลมกลืนกับคอนเซ็ปต์เลย อีก สาม คนน่ะนะเขาจะเข้าใจโจทย์ อีกอีกคนหนึ่งที่เอ่ออยากเล่าถึงน้อยเดียว เพื่อเป็นการพัฒนาเป็นน้องตุ๊กตาคันเบิ่งจากไกล มันอาจจะบ่เห็นว่าเขาตื่นเต้น พลังวิญญาณบ่มีเลย ขอเตือน เพราะว่ามันเป็นหลายรอบแล้ว
หลายๆ คนก็น่าจะฮู้เนาะ เห็นมาแต่ละ อี พี ว่าไผพัฒนาบ่ไผบ่พัฒนา
พัฒนาเด้อ
มื้อนี้พวกเอื้อยเบิ่งจากมาตรฐานของแต่ละคนแล้วเอามาสมเทียบใส่กัน ฉะนั้นปุกกี้ถือว่าอ่อนที่สุด เพราะว่าโจทย์ของมื้อนี้ก็คือ การเดินแบบที่สวยงามหรูหรา ต้องมีความสง่างาม ต้องมีความโดดเด่น สามารถสะกดจิตคนเบิงได้ แข็งกระด้างได้ แต่ต้องแม่นแข็งกระด้างที่สวยงาม และก็หนักแน่น
บาย
แต่ก่อนจะได้มีการประกาศอีกว่าอีกบุคคลหนึ่งจะเป็นคนใดให้แองเจิลเบลได้มีการโอ้ลมและเว้าเกี่ยวกับน้องปุกกี้กันก่อน
สำหรับน้องปุกกี้เนาะมักคนหนึ่งที่เบลวาน ออกผลได้ดี สง่างาม มีการพัฒนาและก็เติบใหญ่ขึ้นแบบมีความแข็งแรงถึงว่าวีคนี้น้องจะออก แต่ก็ยังเชื่อมั่นในตัวน้องว่า น้องจะผ่านจุดจุดๆนี้ไปได้ เชื่อมั่นในตัวน้องทุกคนว่าทุกคนเต็มที่ของน้องๆแล้ว
ສຳລັບຕອນນີ້ຖືວ່າກ້າວເຂົ້າສູ່ວິນາທີທີ່ສຳຄັນກັນແລ້ວ ที่ Angel Bell จะต้องมีการเลือกอีกหนึ่งคนในสมาชิกของตัวเองว่าจะเอาคนใดออกเป็นคนที่สอง
ถ้าว่า Angel Bell แบบคิดหลายนะบ่ฮู้ว่าสิเอาไผออก ถามได้ดีก็ได้ใด
ຂໍເລືອກນ້ອງລິນດາ
ພໍແຕ່ຢາກຖາມເນີເອີເບວ ເອົານ້ອງກໍໄດ້ບໍ່ເປັນຫຍັງລິນດາແບບ ນາງສາມາດເປັນ The Wow ได้
ການຕັດສິນໃຈມື້ນີ້ ແມ່ນຕັດສິນໃຈເພື່ອໃຫ້ທີມເຮົາກ້າວໄປທາງໜ້າ
ໂດຍ
ແລະຜູ້ທີ່ອອກມື້ນີ້ກໍຄືກຳລັງໃຈທີ່ດີກັບຄົນທີ່ຢູ່ໃນ ປັດຈຸບັນ ແລ້ວແລະກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ໝູ່ທີ່ຢູ່ຫັ້ນນະ
ແມ່ນ ໂດຍ
ກ້າວໄປຈຸດຈຸດນັ້ນ ທີມ Angel Bell นะ ต้องเป็น The Wow Lao นะ คนทำอิฐนะ ด้วยแฮงและด้วยกำลังใจจากทางทีมเฮา
บ๊ายบายเด้อ ไปบ่ฮอด The Wow Lao ซ้ำบ๊ายบาย
มีคิดไว้คนหนึ่งแต่หากบ่แม่นทีมมัน Angel Bell
ขอฝากบอกเลยเด้อว่าพวกตู่บ่ได้อ่อนบ่ได้อ่อนเดะคนที่อ่อนอีหลีนะควรออกไปได้ละ ควรรู้โตเด้อแล้วปุกกี้กับลินดานะ พัฒนาการนะ หลายกว่าอีก ปุกกี้นะพลาดเทื่อเดียวเป็นหยังคือได้ออก แล้วคนที่พลาดมาตลอดเป็นหยังคือบ่ได้ออก
ຖ້າເຈົ້າບໍ່ເກັ່ງແທ້ ເຈົ້າບໍ່ມີຄວາມສາມາດພໍ ກໍບໍ່ມີຈຸດຢືນຢູ່ໃນເວທີນີ້ ອາທິດໜ້າຈະເປັນແນວໃດ ແລ້ວກໍໃຜຈະກ້າວເຂົ້າສູ່ຮອບ Final Walk ຂອງພວກເຮົາ ຢ່າລືມກັນລະກັນຕິດຕາມຮັບຊົມໄດ້ກັບ The Wow Lao ซีซั่นหนึ่ง
ກໍສຳລັບຄົນທີ່ເດີນແບບວ່າບໍ່ໄດ້ດີຄືເຂົາอะນະ ອີກບໍ່ດົນດອກ ບໍ່ລອດດອກ ບໍ່ມື້ອື່ນກໍມື້ໃດນີ້ແຫຼະ ອືມ ລະວັງໂຕເອົາໄວ້
ຕຸກຕາເອີຍ ເຈົ້າອ່ອນຫຼາຍເດີ້ ເຮັດບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍເขี่ยวออก ให้หมู่เขาเจ้าแข่งกัน อ่อนขนาดนี้นะสิอยู่โดนเฮ็ดหยัง เปลืองเวล่ำเวลา
เป็นจั่งใดแองเจิลเบล เข้าใจความรู้สึกของนุถาและเวลาที่ลูกทีมออกไปสองคน มันเจ็บได้นุถาเคยผ่านมาแล้ว บอกแล้วว่าให้เกียมใจแม่นแน่ ความมั่นหน้าหั้นนะลดๆลงหน่อยหนึงก็ได้ได
ก็อยากบอกเนาะทั้งสองทีมเลยหั้นนะว่าถึงว่าทีมเฮาหั้นนะมีแต่สองคนหั้นนะเออก็อย่าสู่ฟ้าวสะล่าใจใดคิดว่าสองคนพวกข้อยนี่หั้นนะก็สู้กว่าทีมพวกเจ้าหลายเลยได้ข้อยเชื่อว่าสองคนข้อยนี่หั้นนะเป็นเพชรในตมแน่นอน
อันนี้ดึงเลยนะสิจะเจ็บก็เจ็บมือนะรู้สึกว่าแหงไปอยู่แค่เต็มที่
เด้โอ้ยฮ้อนเลยนี่นะ
สู้ให้ได้เด้อ
ที่บอกตุ๊กตุ๊กคุกแควไว้ดีๆแล้วดึงของแบบนี้เลยนะไทยพูดนะซื้อเลยนะ
ถามเฮาบ่เฮามวนบ่
เอฟ ซี ยังนุ่งเสื้อสาวหนุ่ม